ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หนูดีแวะมาทักทายจากที่ทำงานของหนูดีนะคะ โรงเรียนวนิษาสุขุมวิทค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันปิดภาคเรียนนะคะ ที่เรามีกิจกรรมที่ชื่อว่า Diwali นะคะ เพิ่งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยหนูดีอัดคลิปแล้วก็ถ่ายรูปมาเดี๋ยวโชว์ให้ดูเนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่เด็กๆอ่ะแต่งตัวเป็นเอ่อเป็นประเพณีของชาวอินเดียนะคะ แล้วก็เนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เราเดี๋ยวให้มาอยู่ตรงนี้นิดนึงที่พยายามที่จะโปรโมทนะคะความสามารถที่เด็กจะ มีความเคารพต่อชาติพันธุ์ที่หลากหลายนะคะแล้วก็วัฒนธรรมที่หลากหลายในขณะที่พัฒนาเด็กๆให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เคารพตัวเองแล้วก็เคารพผู้อื่นเนี่ยค่ะเราในตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่แบบแปลกใหม่แล้วก็หลากหลายให้เด็กๆได้มีโอกาสมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็โรงเรียนของเรานะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ เข้าได้จากฝั่งพระรามสี่ แล้วก็เข้าได้จากฝั่งถนนสุขุมวิทด้วยนะคะ ก็จะอยู่ปากซอยนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ Emporium M Quartier นะคะ ฝั่งสุขุมวิท แล้วก็ฝั่งพระรามสี่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับทางช่องสามพระรามสี่เนาะ วิก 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 ช่องสามของมาลีนนท์นะคะ ตึกมาลีนนท์นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหลายๆท่านที่ถามมานะคะ ที่มีลูกอยู่วัยอนุบาล แล้วก็อยากพาลูกมาเข้าเรียนโรงเรียนของหนูดีนะคะ วันนี้ดีก็จะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนิดนึง แต่ต้องบอกว่าเวลานี้เนี่ยค่ะ เด็กๆเตรียมกินอาหารเที่ยงแล้วนะคะ เพราะว่าของเราเป็นเด็กเล็กนะคะ ขวบครึ่งถึงหกขวบ เพราะฉะนั้นเวลาประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็เสร็จจากกิจกรรมในสวนตอนนี้ สิบโมงสี่สิบหก เนาะ สวัสดีค่ะคุณวรพร ก็เด็กๆเข้าไปในห้องแล้วนะคะ เตรียมที่จะรับประทานอาหารเที่ยง ส่วนวันนี้กิจกรรมของเราก็เป็นกิจกรรมทำขนมนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมของคนอินเดียเนาะ ดิวาลีนะคะ เด็กๆแต่งตัวแบบชุดอินเดียน่ารักมากแบบแดนภารตะมากคุณครูก็เช่นกัน มีแต่หนูดีเองขออนุญาตใส่เป็นชุดดำนี้นะคะ เพราะว่ามันสะดวกในการแบบว่าถ่ายรูปเก็บเบื้องหลังต่างๆ อันนี้เราก็อยู่ในห้อง อันนี้เป็นห้องเปียโนนะคะ ก็จะเป็นห้องกิจกรรม อุ้ย my first school in Thailand ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่เป็นห้องเปียโนนะคะ แล้วก็เป็นห้องประชุมผู้ปกครองเวลาเข้ามานะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำของเราเป็นสระว่ายน้ำน้ำเกลือนะคะ ซึ่งเป็นสระที่แบบดีมากกับผิวของเด็กๆเนาะก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ พาไปเดินดูดีกว่าเนาะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะ เป็นโรงเรียนที่สอนพัฒนาศักยภาพของดรโฮวาร์ด การ์ดเนอร์นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาของหนูดีเอง สมัยที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศสนามในโรงเรียนนะคะ สนามเราค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยเออ หนูดีรู้สึกว่าเป็นสนามที่ใหญ่มาก พี่ดีทานมื้อแรกหรือยัง ยังไม่ได้ทานค่ะ ยังไม่ได้ทานมื้อแรกของวันเลย อันนั้นคือห้องเรียนนะคะ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารเช้า เด็กๆมาที่โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะมาทานอาหารเช้าที่โรงเรียนได้เลยนะคะ เรามีทั้งมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับเด็กๆที่อยู่ after school แล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากสมัครให้ลูกๆมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็หนูดีลูกไปเรียนที่โรงเรียนวนิสา มีคำแนะนำไหมคะที่ใกล้โรงเรียนคุณหนูดี มีคุณพ่อคุณแม่ย้ายบ้านนะคะ หรือว่ามาซื้อคอนโดอยู่ใกล้ๆโรงเรียนหลายท่านเลยค่ะ ก็เราจะอยู่ในซอยนะคะ คอนโดที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือถ้าเออมันจะมีคอนโดโรงเรียนของเราเนี่ย ถึงแม้สนามใหญ่มากนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่จะให้ดูฝั่งนี้ นี่คือคอนโดขนาดใหญ่อีกคอนโดหนึ่งจะให้ดูนิดนึง อันนี้คือติดโรงเรียนเลยนะคะ มามาดูโรงเรียนก่อนได้เลยนะคะ ก่อนที่คิดจะซื้อหรือมาเช่าเนาะ เพราะว่าให้ดูสนาม นี่คือความกว้างของสนาม ที่เกือบสองไร่ตรงสุขุมวิทอะทุกคนมันคือเป็นอะไรที่แบบสำหรับหนูดีมองว่า โอ้ย I was your former teacher in รังสิตสวัสดีค่ะ teacher Ralph Hi นี่ค่ะ นี่สนามใหญ่มากตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ขึ้นไปตรงนั้นคือเป็นตึกหมดเลย และตรงนี้นี่ข้างโรงเรียนนะคะ เรามีตึกคอนโดอยู่ตึกหนึ่งติดเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะอยู่คอนโดนี้นะ ก็สามารถที่จะอยู่เลย หนูดีก็เคยมีลูกศิษย์นะคะ ที่อยู่คอนโดนี้เลยนะคะ ก็คือลูกศิษย์ชาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ก็คือคุณพ่อมาทำงานเป็นญี่ปุ่นที่มาทำงานที่เมืองไทย แล้วคุณแม่เนี่ยเขาก็อยู่ในคอนโดที่ติดกับโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็เห็นลูกเขาคือลูกชายของเขานะคะ <laughs> ลูกชายของเขาอะค่ะ ก็คือมองจากหน้าระเบียงคอนโดลงมาที่สนามของโรงเรียนแล้วแล้วก็ที่สระว่ายน้ำแล้วเหมือนลูกเขาก็ร้องไห้ ตอนนั้นเด็กอายุนิดเดียวเองนะคะ เป็นเด็กผู้ชายก็แบบร้องไห้จะมาโรงเรียน คุณแม่ก็เลยเดินจูงเข้ามาในโรงเรียน แล้วก็ถามว่าเออคือฉันสมัครได้ไหมฉันรู้ว่ามันไม่ใช่โรงเรียนญี่ปุ่น แต่ว่าเออเธอก็ใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วเรามีครูญี่ปุ่นด้วยชื่อคุณมาริเอะซังเขาก็เหมือนพูดจากันได้อะไรกันได้ แล้วก็เด็กก็ไม่อยู่แล้วแบบเด็ก happy มากนะคะ จนตอนนี้คุณพ่อย้ายไปทำงานรู้สึกย้ายไปทำงานที่มาเลเซียเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของหนูดี แต่ก็ต้องบอกว่า ในซอยของเราอะค่ะ ก็คืออยู่ตรงเข้ามาจากเส้นสุขุมวิท ยี่สิบหก เนี่ยค่ะ ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้าเป็นซอยที่สวยที่สุดถ้าใครเคยมาซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ในความคิดเห็นหนูดีเนี่ยค่ะ ก็จะสนามใหญ่เนาะเอาจริงๆเนี่ยให้ดูความความใหญ่ของสนาม คือมันมันมันเป็นโรงเรียนที่แบบให้ความรู้สึกต่างจังหวัดมาก แต่มันอยู่ในกรุงเทพทุกคนเนาะแล้วก็เด็กๆอยู่ที่นี่คือเรียนรู้อย่างมีความสุขจริงๆได้ทำกิจกรรมในสนามนะคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลากหลายในห้องเรียนค่ะน่าอยู่มากขอบคุณมากๆค่ะ Love listening Thai language even though I don't understand everything. Thank you, teacher Raf ขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะที่นี่แล้วน้องก็แบบคือสนุกมากๆ เพราะว่ากิจกรรมเราเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กนี่ย้ายมุมนิดนึง อันนี้คือห้องเรียน ตอนนี้ห้องเรียนจะแบบ decorate แบบฮาโลวีนนิดนึง ต้องขอโทษที่ไม่ได้พาเข้าไปดู อาจจะมีเห็นเงาลูกศิษย์หนูนิดหนูดีนิดนึง ก็ต้องขอโทษที่ไม่พาเข้าไปดูในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าคือเป็นเวลาส่วนตัวของเด็กและเด็กจะเริ่มรับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเด็ก baby นะคะ ก็จะมีนอนกลางวันที่โรงเรียนด้วยค่ะ โรงเรียนนะคะเข้าแปดโมง นะคะก็มาสามารถมาส่งได้ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งเลยนะคะ เรามีเสิร์ฟอาหารเช้านะคะ สามารถที่จะสั่งอาหารเช้าให้เด็กกินได้นะคะ แล้วก็ เราเสิร์ฟอาหารเที่ยงที่โรงเรียนนะคะ มีเบรกสองเบรกอยู่ในช่วงเรียนก็คือแปดโมงถึงบ่ายสองโมงสี่สิบห้านะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยค่ะเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งทำกิจกรรมในสนามขนาดใหญ่ตรงนี้ที่เรามีนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาของหนูดีเลย กิจกรรมในห้องเรียนนะคะ เรามีห้องยิมในร่มนะคะ รวมถึงสระว่ายน้ำน้ำเกลือด้วย แล้วก็ด้านหลังของหนูดีที่ปิดคลุมไว้ตรงนั้นนะคะ อันนั้นเป็นบ่อทรายค่ะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยเป็นกิจกรรมที่พัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะของการสร้างการประกอบการอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็น creative play เนาะ คือการเล่นอย่างสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นมาที่เนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบ หก ปีแรกของชีวิตเนาะควรเป็น หก ปีที่ดีที่สุดในชีวิตของเด็กนะคะ เป็น หก ปีที่เขาได้พัฒนานะคะ ทักษะทางสังคม ทักษะพัฒนาสมอง ทักษะวิชาการต่างๆนะคะ ทักษะการใช้ชีวิต life skill ต่างๆ ด้วย แล้วก็การเข้าร่วมในการใช้ชีวิตที่มันใหญ่กว่าครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นดิก็เลยอยากขอแนะนำนะคะ สนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กนะคะ ให้พาลูกไปเข้าเรียน แม้ว่าจะเป็นที่เรียนที่ไหนใด ๆ ก็ตามนะคะ ที่เหมาะสมกับวัยของเด็กค่ะน่าเรียนถ้าได้อยู่ไทยจะให้ลูกเข้าเลย อาหารเช้าเป็นมังสวิรัติหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะนะคะ อาหารของโรงเรียนนะคะ มีทั้งที่เป็นมังสวิรัตินะคะ บางวันเราเสิร์ฟเป็นวีแกนนะคะ จะมีวันที่เด็กๆกิน plant based แล้วก็จะมีเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อวัวเนาะเพราะว่าเราไม่เสิร์ฟเนื้อวัวในโรงเรียนนะคะ รวมถึงนมวัวด้วยนะคะ ทางโรงเรียนจะไม่เสิร์ฟ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ ทักติดต่อมาได้เลย มีใครอะไรเอ่ยอุ้ยมีใครใส่อะไรมาให้ดีคะขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ เรามีเปิด Open House ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกในวัยขวบหนึ่งนะคะ ก่อนขวบหนึ่งหรือว่าวัยไม่เกิน ห้า ขวบเนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนเพื่อสมัครได้เลยเนาะ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะคะ วันเดือนนี้นะคะจนถึงสิ้นปีเนี่ยเรามี Open House อีกแค่ สอง วันเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน แล้วก็สำหรับเดือนธันวาคมก็คือวันที่ เก้า ธันวาคมค่ะ ส่วนใครอยากสมัครนะคะดีใส่ไปแล้วเนาะข้อมูลดูของโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาเนซ่า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าโทรในเบอร์ที่หนูดีใส่ไว้เลยนะคะ จะมีเบอร์ของโรงเรียน ใครอยากเข้ามาชมโดยไม่สะดวกในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หรือ เก้า ธันวาคมนะคะ ก็สามารถที่จะนัดแยกได้เลยก็คือโทรมานะคะ แล้วก็นัดแยกได้เลยว่า เออ ฉันสะดวกเข้ามาในวันนั้นวันนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ ชื่อคุณครูท็อปพาเยี่ยมชมโรงเรียนได้เลยเนาะ โทรมาก็ได้คุยกับครูท็อปเช่นกัน เดี๋ยวพาไปดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ตึกของโรงเรียนเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นหนูได้ยืนอยู่ตรงจุดที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ แล้วก็ตึกของโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นตึกขาวเรียบร้อยเลยนะคะ ในห้องเราจะมีห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนถ้าเป็นเวลาที่ร้อนจัดก็จะเราจะเปิดแอร์ให้เด็กด้วยเนาะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะ train ให้เด็กชินกับลมนะคะว่านี่เป็นนี่เป็นโต๊ะที่เด็กๆเพิ่งทำกิจกรรมในสวนเสร็จไปเมื่อสักครู่นะคะ แต่เรามีเครื่องฟอกอากาศนะคะไม่ต้องห่วงในโรงเรียนมีเครื่องฟอกอากาศเป็นหลายสิบเครื่องเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศจากนอกห้องเรียนนิดนึงนะคะอันนั้นก็เป็นอันนี้เป็นห้องกินอาหารเช้ากับห้องเรียน after school อ่ะแล้วก็ข้างหลังหนูดีก็เป็นสระว่ายน้ำน้ำเกลือนั่นเองเนาะทีนี้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานเต็มเวลาทั้งคู่เนี่ยค่ะเราก็มีเอ่อ service นะคะก็คือโรงเรียนเราเลิกสองโมงสี่สิบห้าก็จริงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะสามารถที่จะสมัครนะคะให้ลูกอยู่ after school ได้ถึงห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานทั้งคู่นะคะทั้งสามีภรรยาแล้วก็ไม่สะดวกมารับเด็กๆเนาะก็สามารถที่จะสมัคร after school ได้นะคะและเราก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะทั้งสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเยอรมันให้ด้วยนะเป็นแบบเป็น service ของโรงเรียนค่ะแล้วก็มีอาหารเย็นให้กินด้วยคือสามารถที่จะแบบอยู่ที่นี่ก็คือเราเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานเลยค่ะอยู่แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่มากเป็นโรงเรียนเล็กเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนะคะไม่ต้องห่วงว่าจะมีแบบครูไปตีหรือไปทำร้ายหรือไปทำอะไรเด็กไม่มีนะคะข้อแรกโรงเรียนเราขนาดเล็กคือเล็กไหมในสุขุมวิทก็คือนี่คือที่ที่ประมาณสองไร่นะคะแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นสนามด้วยเพราะฉะนั้นก็คือไม่เล็กสำหรับสุขุมวิทแต่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ไซส์ไม่ใหญ่เพราะว่าเราจำกัดจำนวนเด็กที่รับนะคะไม่เกินสองร้อยคนแล้วก็ทุกห้องเรียนมีกล้องวงจรปิดนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะก็คือในทุกห้องเรียนและในทุกมุมของโรงเรียนนะคะเราก็จะติดตั้งกล้องวงจรปิดมันจะแอบอยู่ตามมุมต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ไม่รู้เห็นไหม อันนี้นะคะ ตรงนั้น ตรงมุมนั้นเห็นไหมเอ่ยตรงเออหนูดีแอบมันไว้ในในต้นไม้ค่ะคืออันนี้คือด้านหน้าโรงเรียนละ เนี่ยคือมันจะแบบ เขียวขจีร่มรื่นลมเย็นมากนะคะทั้งโรงเรียนเป็นบรรยากาศที่เหมาะมากที่ให้เด็กเล็กๆเติบโตมาเนาะถ้าใครที่อยากให้ลูกนะคะเชื่อมั่นในเรื่องของการพัฒนาสมองเด็กตั้งแต่ปฐมวัยนะคะแล้วก็คิดว่าศูนย์ถึงหกเป็นวัยที่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะในการสร้างรากฐานการเจริญเติบโตของเด็กนะคะก็อยากขอแนะนำให้แวะมาดูโรงเรียนวานิสาสุขุมวิทของหนูดีนะคะให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่หนูดีมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าแบบเราก็ไม่โรงเรียนหนูดีมองว่าในโลกใบนี้ไม่มีโรงเรียนที่ดีที่สุดมีแต่โรงเรียนที่เหมาะกับเราที่สุดหรือไม่เหมาะเนาะเพราะฉะนั้นดีเองก็ไม่สามารถเคลมได้ว่าโรงเรียนของหนูดีเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดเพราะว่าดีเชื่อว่า ความจิตวิญญาณความเป็นครูอะค่ะมันมีอยู่ในคนที่มีจิตใจเป็นครูทุกคนแล้วถ้าที่ไหนก็ตามที่มีคนที่มีจิตใจเป็นครูแล้วรักและเป็นห่วงเด็กเนี่ยที่นั่นก็เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับเด็กคนนั้นๆนะคะ แต่ดีก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนวานิสาสุขุมวิทเป็นโรงเรียนที่เราตั้งใจออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นโลกของเด็กเป็นโลกของวัยเด็กเนาะศูนย์ถึงหกขวบนะคะให้เป็นวัยที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วก็มีคุณภาพที่สุดซึ่งก็เลยอยากเชิญชวนนะคะให้ทุกคน ถ้ามีลูกอยู่ในวัยเล็กนะคะปฐมวัย โดยเฉพาะถ้าเป็นวัยก่อนหนึ่งขวบนะคะ แนะนำให้มาดูให้เร็วที่สุดเลย แต่เรารับเด็กถึงห้าขวบค่ะ ก็อยู่ในช่วงเนี้ยค่ะศูนย์ถึงห้าขวบ แวะเข้ามาดูได้เลยนะคะ เป็นไอเดียสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ด้านหน้าโรงเรียนตรงนั้นนะคะ พอมองออกไปที่เห็นโปร่งๆอันนั้นเป็นที่จอดรถนะคะ วันที่แวะมาดูเนี่ยค่ะ ก็สามารถมาจอดรถหน้าโรงเรียนได้เลย เรากันที่จอดรถไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะได้มาสอบถามเรื่องหลักสูตร หลักสูตรนะคะ เราใช้หลักสูตรอเมริกันที่ชื่อว่า The Creative Curriculum เนาะ ก็เป็นหลักสูตรที่ทำให้เด็กๆอะค่ะ สามารถที่จะพัฒนาสมวัยนะคะ เติบโตอย่างมีอิสระทางความคิด แต่ว่าได้พัฒนาทางวิชาการครบทุกอย่างนะคะ เหมาะกับที่เขาจะไปต่อชั้นประถมหนึ่งได้อย่างมั่นใจแล้วก็มั่นคงส่วนเด็กๆของเรานะคะ ไปเรียนที่ไหนแล้วบ้างนะคะ ก็มีทั้งไปเรียนโรงเรียนสาธิต โรงเรียนไทยนะคะ มาแต่วัฒนา รวมถึงโรงเรียนนานาชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Nice Harrods Shrewsbury นะคะ Bangkok Prep โรงเรียนจะมีอยู่อันนึงนะคะ ก็คือ Swiss Section นะคะ โรงเรียนที่เป็น Swiss Section ค่ะ ที่สอนภาษาเยอรมันเป็นภาษาหลัก เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถไปเรียนได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไทย โรงเรียนนานาชาติ หรือว่าถ้าเป็นเด็ก expat นะคะ อย่างรุ่นแรกๆของหนูดี ก็ย้ายตามคุณพ่อคุณแม่กลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือย้ายกลับไปต่างประเทศเด็กๆก็สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับตัวได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่เราตั้งใจสอนให้เด็กอะค่ะ มีพัฒนาการที่ดีนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะปรับตัวได้ในทุกๆที่ที่เขาไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมีโรงเรียนแนะนำไหมคะที่จะไปแนวทางเดียวกับโรงเรียนคุณหนูดี ไม่มีโรงเรียนแนวทางเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าทุกโรงเรียนเขามีแนวของเขาเอง หนูดีคงไม่สามารถบอกได้ว่าโรงเรียนหนูดีต้องไปเข้าแนวไหน แต่เราสอนเด็กให้สามารถปรับตัวได้หลากหลาย ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อยากจะให้เด็กไปเรียนโรงเรียนไทย โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนสองภาษาหรือโรงเรียนอะไรก็ตาม หนูดีมีความเชื่อส่วนตัวว่า ถ้าเราสอนเด็กให้เขาเก่งเต็มศักยภาพในวัยนั้นๆของเขา ไม่ว่าเขาจะต้องไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เขาต้องปรับตัวได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีว่ามาเรียนโรงเรียนดีเราต้องไปเรียนที่นั่นที่นี่ถึงจะเป็นแนวทางเดียวกันไม่มีนะคะ เขาต้องไปในทุกที่ที่เขาอยากจะไปได้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สะดวกที่จะให้เขาไปเรียนที่นั่นค่ะ อันนั้นคือเป้าหมายค่ะ คุณละอองทองถามว่าควรไปโรงเรียนทางเลือกหรือเข้าระบบดี อย่างที่บอกนะคะก็คือเอ่อเราต้องเด็กต้องไปได้ทุกที่ค่ะ ไม่มีว่ามาเรียนที่นี่แล้วไปได้แค่ที่นั่นมันทำให้เขาเกิดความจำกัดในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นก็ย้ำอีกครั้งนะคะ โรงเรียนดีก็ไม่ใช่โรงเรียนทางเลือกนะคะ ทุกโรงเรียนเนี่ยที่เป็นโรงเรียนที่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นโรงเรียนทางเลือกทั้งนั้นละค่ะ ก็เป็นโรงเรียนทางเลือกสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ว่าสำหรับหนูดีมองว่าพ่อแม่มีบุคลิกและมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็เลือกโรงเรียนให้สอดคล้องกับบุคลิกแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนจะไปเรียนต่อที่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะบอกไม่ได้หรอกค่ะ เช่น เรื่องของทุนทรัพย์ เรื่องของการวางแผนเรียนต่อมัธยม เรื่องของอะไรหลายๆอย่างจริง ๆ เลยเนาะว่าเออเรา วางแผนชีวิตลูกยังไง หรือว่ามันก็ต้องมีความยืดหยุ่นด้วยค่ะ เช่น อายุเท่านี้พ่อแม่วางแผนแบบนี้พอโตขึ้นอาจจะวางแผนอีกอย่าง ก็เปลี่ยนแปลงไปดีคิดว่าการศึกษาที่ดีต้องสอนให้มนุษย์เราสามารถปรับตัวให้เข้าได้กับทุกจังหวะแล้วก็ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเขานะคะ โดยที่เรายังมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์เนาะ นั่นหมายความว่าสถานการณ์นั้นต้องไม่เป็นสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อเอ่อร่างกายและจิตใจของคนคนนั้นด้วยนะคะ โอเคเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ มองหาโรงเรียนสำหรับลูกนะคะ แล้วก็สะดวกที่จะเข้ามานะคะ ในเขตอันนี้เราอยู่กันที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก เนาะ ก็ถ้าเป็นโรงเรียนที่สะดวกที่จะรับส่งดีขอนำเสนอที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นตัวเลือกที่เด็กๆมาเรียนมีความสุข คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่นี่มีความสุขนะคะ เด็กๆได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะคะ เป็นหลัก แล้วก็จะเสริมภาษาจีนญี่ปุ่นเยอรมันให้ด้วยค่ะ โดยครูเจ้าของภาษานะคะ ครูทุกคนที่สอนภาษานั้นๆเป็นคนชาตินั้นจริงๆนะคะ ครูจีนคือหลีเหล่าซือนะคะ มาจากประเทศจีน ครูญี่ปุ่นคือมาริเอะซังนะคะ คุณมาริเอะซังมาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็คุณครูทิมนะคะ เป็นคุณครูเยอรมันที่มาจากประเทศเยอรมันค่ะ เป็นครูสอนว่ายน้ำของเรานะคะ ในสระว่ายน้ำเด็กต้องแต่งยูนิฟอร์มไหมคะ ไม่มียูนิฟอร์มนะคะ เป็นที่เดียวกับที่เคยอยู่ที่คลองสี่และคลองสองเส้นธัญบุรีไหมอ่าหลักสูตรไม่เหมือนกันเลยค่ะ ที่นี่หลักสูตรเน้นสอนเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะ ส่วนโรงเรียนที่รังสิตตอนนี้ผู้บริหารคือดรพุทธิมาค่ะ กับดรศิราภพค่ะ ไม่ใช่หนูดีแล้วค่ะ แต่เป็นเป็นรู้จักกันค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะเนาะโอเคเลยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ถ้าใครดูไลฟ์นี้ไงก็ฝากแชร์ไลฟ์นี้นะคะ ไปให้เพื่อนๆที่มีลูกอยู่ในวัย ศูนย์ถึงห้า ขวบนะคะ แล้วก็ สะดวกที่จะมาเดินทางมาส่งรับส่งในเขตสุขุมวิทนะคะ แต่จะบอกว่าสุขุมวิทก็จริงทุกคนแต่เหมือนต่างจังหวัดมากดูสิ อันนี้สระว่ายน้ำน้ำเกลืออันนี้คือเป็นแบบมุมที่เด็กๆชอบมากๆเลย แล้วก็สนามใหญ่มากจริงๆต้องบอกว่าสนามโรงเรียนเราใหญ่มากนี่ไปข้างหลังที่พาให้ไปดูเมื่อสักครู่ แล้วก็ถ้าอยากอยู่ติดกันนะคะ ก็จะมีคอนโดอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ มีหลายคอนโดมากๆคือจริงๆเราล้อมรอบด้วยคอนโดจริงๆทุกคนเนาะก็นั่นแหละค่ะ เรียนเชิญนะคะ ใครที่บ้านอยู่ไกล มีหลายๆคนที่มาเช่าคอนโดอยู่ในซอยนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกกับลูกเนาะในซอย ยี่สิบหก หรือว่ามาซื้อคอนโดเลยก็มีเช่นกันค่ะ มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าสนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่ ย้ายบ้านไปอยู่ใกล้โรงเรียนที่เหมาะกับลูก แล้วคุณพ่อคุณแม่ใช้วิธีการเดินทางเอา สมัยหนูดีทำโรงเรียนอยู่ที่รังสิตอะค่ะ ก็ มีคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพเยอะมาก เขาก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่รังสิต แล้วก็ให้ลูกเนี่ย นั่งรถนักเรียนมาโรงเรียน แล้วตัวคุณพ่อคุณแม่ใช้วิธีขับรถไปทำงานกันเนาะ ก็การมีลูกเป็นอะไรที่ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ แต่ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าเด็กสำคัญกว่าเนาะเด็กสำคัญกว่าผู้ใหญ่จริงๆในมุมมองของหนูดีอย่างน้อยก็ในช่วงวัยปฐมวัยของเขานะคะ ที่เราต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาค่ะ โอเคเลยค่ะเดี๋ยววันหลังดีพามาดูโรงเรียนอีกเนาะแล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้พามาดูในช่วงที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ไปร่วมกิจกรรมกับเขาก็เลยแบบไม่สามารถที่จะมาไลฟ์ได้เนาะ ว่าจะไม่มีลูกนะครับ แต่ฟังแล้วสังคมยังมีหวังครับ mindset ดีๆกับลูก จะบอกว่าหนูดีสนับสนุนทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยากมีลูกหรือไม่อยากมีลูก การไม่อยากมีลูกก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากก็ทำให้คุณอิสระแล้วเบาตัว แต่ถ้าคุณอยากจะมีลูก ก็ต้องขอให้จัดเวลาไว้ แล้วก็ต้องจัดเวลาอย่างเวลาดีๆคุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าโอ้อยากเลี้ยงลูกให้ดีนะ แต่ไม่มีเวลาดีจะคิดว่างั้นก็โอเค ไม่มีลูกก็ได้เนาะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีลูกก็ได้ ถ้าเราไม่มีเวลาไม่ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดอะไรเลย การไม่มีลูกไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่ว่าการมีลูกแล้วไม่มีเวลาให้เขาแล้วให้คนคนนึงมาอยู่ในโลกใบนี้ โดยที่เขารู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้าง อันนี้ในมุมมองของดีคือผิด เออ ในมุมมองของครูเรามองว่าไม่ได้ มีลูกต้องมีเวลา ถ้าไม่มีเวลาไม่มีลูกก็ได้เนาะนั่นแหละค่ะ แต่จะบอกว่าสำหรับคนที่คิดว่าสามารถที่จะสร้างประชากรโลกที่มีคุณภาพขึ้นมาได้เนาะช่วยในการฟื้นคืนวิกฤตต่างๆของโลกใบนี้หนูดีคิดว่าถ้าคุณมีเป้าหมายอย่างนั้นนะคะ เป้าหมายอะไรที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเองเนี่ยก็เหมาะสมที่จะมีลูก แล้วก็อย่างผู้ปกครองเด็กในโรงเรียนดีต้องบอกว่าเลี้ยงลูกเก่งมาก เลี้ยงลูกดีมาก ตั้งใจเลี้ยงลูกมาก มันทำให้ดีมีความหวังกับโลกอนาคตเนาะ เพราะว่าทุกประชากรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรโลกอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ทรัพยากรโลกของเรามีจำกัดมากๆนะคะ มีไม่พอแล้วเนาะ ก็ถ้าจะมีเด็กๆขึ้นมาสักคน ก็ขอให้มีเป็นคนที่ใช้ทรัพยากรโลกเนี่ยอย่างคุ้มค่าประหยัด แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกอนาคต อันนั้นนะเป็นอะไรที่หนูดีสนับสนุนให้มีนะคะ ส่วนใครไม่อยากมีไม่เป็นไรไม่กดดันเด้อไม่กดดันนะคะ สมัยก่อนจะบอกว่า คนไม่มีลูกเนี่ยอาจจะถูกมองว่าอุ้ยถูกประณามว่าแบบอุ้ยจะมีคำพูดว่า childless คือไม่มีลูก childless แต่แม้กระทั่ง สิบ ปีที่แล้วที่เรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็มีคำที่ พี ซี ขึ้นมา พี ซี คือ politically correct เนาะก็คือใช้คำว่า child free child free ก็คือเป็นอิสระจากการเลี้ยงลูกก็ได้เหมือนกันเนาะไม่เป็นไรเลยนะคะ ต้องสอบเข้าไหมคะ ต้องมา ดู Open House หรือมาดูโรงเรียนก่อนนะคะ ว่าชอบหลักสูตรหรือเปล่า หลังจากนั้นพาเด็กๆมาสัมภาษณ์นะคะ กับ คนที่ช่วยเลี้ยงเด็กอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการพูดคุยสอบถามเนี่ยค่ะว่า มุมมองในการเลี้ยงลูกของเราตรงกันไหม ถ้าตรงอย่างที่บอกหนูดีไม่เชื่อว่ามีโรงเรียนที่ดีที่สุดในโลก เหมือนที่ไม่เชื่อว่าจุฬาธรรมศาสตร์คือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในเมืองไทย หนูดีเชื่อว่าทุกมหาวิทยาลัยทุกที่ถ้ามีครูที่ดี มีสื่อการสอน มีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ที่ดี ก็เป็นโรงเรียนที่ดีทั้งนั้นได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรงเรียนที่เหมาะสมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นดีคิดว่าอย่างโรงเรียนของหนูดีเนี่ยก็ต้องมาดูว่าคุณชอบแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์แล้วก็สิ่งที่ตั้งใจเลี้ยงลูกให้เป็นหรือเปล่า ถ้าคิดว่าเหมาะสมเราก็สมัครเข้ามาเรียนเราก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้ค่ะ ไม่มีข้อสอบแบบนั่งเขียน แต่จะมีแบบสัมภาษณ์นิดหน่อยให้เขียนถึงมุมมองวิธีการเลี้ยงลูกเนาะโอเคเลยค่ะ หวังว่าโรงเรียนนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกในวัยประถมวัยเนาะมาอยู่ด้วยกันนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ครอบครัวเล็กๆที่เด็กๆ active มาก มีเวลาในสวนเยอะนะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กย้ำอีกครั้งมีห้อง กล้องวงจรปิดทุกห้องนะคะ แล้วเราก็มอนิเตอร์ตลอดเวลา แต่เด็กไม่เกิน สองร้อย คนอยู่แล้วค่ะ ขนาดเล็กมาก ตอนนี้เรารับอยู่ ตอนนี้มีเด็กอยู่ประมาณ ร้อย ไม่ถึง ร้อย คนด้วยซ้ำแล้วก็ครูจำนวนครูจำนวนต่อเด็กเนี่ยถือว่าสูงกว่าที่มาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการกำหนดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่องการดูแลความปลอดภัยความใส่ใจ แล้วก็ความได้กินน้ำตลอดเวลาอาหารอร่อยมากนะคะ เด็กๆสนุกมีสระว่ายน้ำมีบ่อทรายมียิมในร่ม แล้วก็มีสวนขนาดใหญ่ แล้วก็โรงเรียนก็สอนหลากหลายภาษามากๆเลย ถือว่ามาแล้วคุ้มค่านะคะ สนุกมากๆ คุ้มค่าที่จะขับรถมาส่ง เออ <laughs> โอเคเลยค่ะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ดีใส่เบอร์โทรศัพท์ไปให้แล้ว หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วานิซ่า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ก็สามารถที่สมัครมาดูงาน Open House ได้เลยค่ะ โดย Open House ของเราในเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะคะ จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ส่วนธันวาคมจะอยู่วันที่ เก้า ธันวาคมค่ะ นอกนั้นก็โทรเข้ามานะคะ ที่จะสอบถามนัดเข้ามาดูเป็นรายครอบครัวได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ